ในเกมนี้นะครับยอดเซียนจิมมี่สวนป้านีนะครับนั่งเป็นฝั่งสีขาวนะครับ ส่วนอาไก่ทอดวัชรอนั่งเป็นฝั่งสีแดงนะครับยอดเซียนจิมมี่เปิดเกมด้วยโคนม้านะครับจากนั้นเปิดเบี้ยน่าจะเล่นม้ายงขวาหรือเปล่าครับยังไม่มีใครรู้นะฮะแต่ว่าโครงสร้างเบี้ยของอาไก่ทอดนั้นเป็นโครงสร้างของม้าซ้ายกับเม็ดซ้ายแต่ว่าเม็ดไปทางนู้นแล้วคงไม่ใช่เม็ดซ้ายแล้วครับ มีโอกาสเป็นไปได้สูงที่จะเป็นม้าซ้ายนะครับน่าจะใช่นะฮะโอเค เดินกันไวมากนะครับในช่วง Opening Game สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับผมไม่สามารถแชร์ไปไหนได้เลยครับ <laughs> ใครก็ได้ช่วยแชร์ไปกลุ่มบูรพาพยัคฆ์ให้ผมทีนะฮะโอเคครับคุณอาไก่ทอดเปิดเกมเป็นม้าซ้ายครับเจ้าเซียนจิมมี่เล่นเป็นโคนในผลนะครับกินกำลังเกิดการกินกันนะครับระเบิดช่วงหน้าขุนของอาไก่ทอดไปแล้วนะครับยอดเซียนจิมมี่ เอาเบี้ยนอกกินเบี้ยในลักษณะโครงสร้างเบี้ยของอาไก่ทอดเริ่มไม่ดีครับช่วงนี้แต่ว่าม้าซ้ายเขาว่าไม่มีหน้าเบี้ยนะฮะเราก็ต้องมาดูกันว่าจะออกหัวหรือออกก้อยนะครับว่าขุนของยอดเซียนจิมมี่นั้นไปหลบอยู่นู่นแหละครับปลอดภัยฮะตำแหน่งค่อนข้างดีครับขุนของอาไก่ทอดนั้นคิดว่าในอนาคตคงอยู่ตรงนี้ได้ไม่นานนะฮะสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามานะฮะ ฝากกดแชร์ไปกลุ่มต่างๆให้ผมหน่อยนะครับผมแชร์ไม่ได้จริงๆครับ เพราะว่าในวันที่แข่งบางลี่ครับนะครับผมแชร์เองแล้วกดแชร์เยอะเกินไปนั่นแหละครับเลยโดนบล็อกครับห้ามแชร์ครับ <laughs> เต็งเลยฮะโอเคเดี๋ยวนี้เราอยู่กันยาวๆนะดูกันต่อครับเป็นตาเดินของเจ้าเซียนจิมมี่นะฮะทำท่าจะแทงเบี้ยไล่โคนนะครับถ้าแทงเบี้ยไล่โคนเนี่ยผมมองว่าไม่ค่อยดีนะมันตรงนั้นเป็นแท่นของตัวเองอะตรงตำแหน่งชอชิง4นะครับเป็นแท่นของพี่จิมมี่น่าจะเก็บไว้เล่นนะครับแท่นนี้น่าจะเดินเบี้ยตัวหน้าโคนที่อยู่ข้างขุนนะครับกันโคนขึ้นมาน่าจะสวยนะ <coughs> ไก่ทอดเสริมเม็ดขึ้นไป เซียนจิมมี่แล้วระเบิดภูเขาเผากระท่อมแล้วครับลุยตรงกลางเลยฮะปูเบี้ยขึ้นไปเป็นตาเดินของอาไก่ทอดครับ เนื่องจากว่ามันไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ สามารถดูแล้วก็ศึกษาแต้มได้นะ กองกำลังของอาไก่ทอดนั้นจะออกไปทางซ้ายมือนะครับ เซียนจิมมี่เดินโคนเสริมขึ้นไป อาไก่ทอดเดินโคนขึ้นไปต่อโคนออกไป แต้มนี้นะครับอาไก่ทอดทำท่าจะจับเรือจะซ้อนเรือหรือเปล่านะครับยกเรือชอช้างไปชอช้างเจ็บนะครับ อาไก่ทอดเดินโคนขึ้นไปต่อโคนเนี่ยจะสลายกำลังตัวเองหรือเปล่าแต้มนี้นี่ครับคุณบุญลือทองจันทร์นะครับแนะนำผมมาว่าใช้นิ้วกดจุดที่เจ็บแล้วบิดศีรษะไปฝั่งตรงข้ามหลายๆครั้งใช้ยาหม่องช่วยยิ่งดี ขอบคุณครับที่แนะนำมานะครับเดี๋ยวผมจะลองทำดูนะครับ อาไก่ทอดมือบังครับโอ้ย ตอนนี้เป็นตาเดินของยอดเซียนจิมมี่นะครับทำท่าจะเดินขุนมาหนึ่งทีเดินขุนนะฮะ แต้มนี้ผมไม่เข้าใจพี่จิมมี่ว่าเดินขุนทำไมนะครับเพราะว่าทีเดินก็อ๋อไปผูกโคนนะฮะโอเคอ่ะพอเข้าใจได้ฮะแล้วเดินกลับมาเป็นของอาไก่ทอดตอนนี้นะครับเม็ดของอาไก่ทอดนั้นยังใช้งานไม่ได้นะไม่ใช่เม็ดของพี่จิมมี่นะครับยังใช้งานลำบากนะครับติดเบี้ยแต่ถ้าถามผมว่าชอบหมากสีอะไรตอนนี้ผมชอบสีขาวนะผมชอบโครงสร้างหน้าเบี้ยของสีขาวเบี้ยของอาไก่ทอดอ่ะมันมีจุดหนึ่งนะครับมันมีตัวหนึ่งที่มันแตกพวกออกไปนะครับเป็นเบี้ยฟันหลอไม่ค่อยดีนะครับเบี้ยตัวชอช้าง5อาไก่ทอดถ้าจะเดินเรือนะครับมือบังกล้องนะ <laughs> เดี๋ยวหลังต้องหามุมดีๆนะ อันนี้เราว่านักกีฬาไม่ได้นะเขาเล่นอยู่เขามีสมาธิฮะเขาไม่มีเวลามาดูแลเรื่องมุมภาพให้เรานะครับว่าเขาไม่ได้นะครับเขาต้องใส่ใจกับการเล่นนะฮะ เดี๋ยว คราวหน้าคราวหลังเดี๋ยวผมจะลองหามุมที่แบบยืดหยุ่นทั้งนักกีฬาทั้งคนดูนะครับให้ดีกว่านี้นะฮะครั้งนี้ถ้าเกิดภาพมองไม่เห็นมือนักกีฬาบางไงผมขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับอาไก่ทอดเดินขุนหลบไปที่งองู1งองู8นะครับจะเอาไปเก็บไว้ทางด้านขวามือยอดเซียนจิมมี่จะทำอย่างไรฮะ ใครอยู่กลุ่มสวนป้านีแล้วควรแชร์เข้าสวนป้านีทีนะครับพอดีเลยผมมีน้ำมันตามาวินนะสปอนเซอร์ผมเดี๋ยวผมทาน้ำมันตามาวินนะน่าจะหายนะ เอาละครับเดินเบี้ยมาปู3แบบนี้นะครับอาไก่ทอดผมว่ากินสวยนะครับจะได้แท่นเอาเม็ดไปเล่นนะจังหวะนี้แต่ว่าถ้ากินเนี่ยจะโดนม้าขึ้นมาจับโคน ทีหนึ่ง จะมีผลอะไรไหมนะครับ นี่กินแล้วม้าจับโคนนะครับจับโคนจับเบี้ยโอ้แต้มนี้ค่อนข้างอันตรายนะครับอาไก่ทอดต้องคิดที่ดีอาจจะต้องยอมเสียเบี้ยตัวหนึ่งนะ ยอมเสียเบี้ยนะครับเดินม้าไปผูกโคนเอาไว้คุณบุญลือบอกว่าอาการคอตกหมอนอย่างน้อย3วันหาย3วันเลยเหรอครับนี่วันเดียวผมก็จะแย่อยู่แล้วเนี่ย <laughs> มันปวดมันทรมานครับเจ็บมากตอนนี้ยอดเซียนจิมมี่มีจังหวะที่จะเอาม้าไปกินเบี้ยแล้วเป็นจังหวะกินลุกด้วยนะครับแต่ผมเริ่มมองเห็นทางเม็ดของอาไก่ทอดนะครับเกิดแท่นที่ตำแหน่งจอจาน5เดี๋ยวผมทำลูกศรดีกว่าเอาไว้ชี้เนาะเวลาผมพากหรืออธิบายมันจะได้ง่ายนะทำตอนนี้เลยได้ไหมเนี่ยทันไหมเนี่ยตอนนี้ก็ ไก่ทอดก็เกิดการเอาม้าบวกเข้าไปเลยนะฮะ ไม่สนใจหมูไม่สนใจจ๋าแล้วครับเป็นไงเป็นกัน ก็ขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะครับในการแก้อาการคอตกหมอนนะครับเดี๋ยวผมจะลองปฏิบัติตามดูนะครับคาดว่าไม่เกิน3วันน่าจะผมไม่ได้ยิงนะครับ <laughs> คอตกหมอนครับเจ็บครับ ต้องบอกว่า งานนี้จัดได้ดีนะครับงานที่บางลี่เนี่ยอยากให้จัดห้องแอร์แบบนี้นะครับทุกงานเลยผู้ใหญ่ฟังอยู่นะครับผมขอเสนอแนะเนาะเพราะว่านักกีฬาเล่นหมากรุกอ่ะมันเหนื่อยนะครับมันไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะมันเหนื่อยมากเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าได้ห้องแอร์ดีเห็นด้วยครับ <coughs> เป็นน้องชายแท้ๆของเวลาตอนนี้อาไก่ทอดเหลือ20นาทียอดเซียนจิมมี่เหลือ22นาทีนะครับเป็นต่อ22นาทีไม่เป็นต่อ2นาทีนะครับตอนนี้ม้าของยอดเซียนจิมมี่นะครับนี่ครับม้าตัวนี้ครับกำลังขาดอยู่นะ มีหลายทางเดินนะครับถ้ากินเม็ดจะไปจับเรือต่อก็สวยนะครับกินเม็ดจับเรือแต่ว่ายอดเซียนจิมมี่ก็จะกินโคนลุกทีนี้พอลุกเนี่ยมันเป็นจังหวะเข้าไปติดม้าตัวนี้เข้ามากินตัวนี้แล้วเอาขุนเข้าไปติดมันก็จะกลายเป็น2ติดอาจจะได้กินเรือนะครับเดี๋ยวลองมาดูก่อนว่า สุดท้ายมันจะจบยังไงนะฮะขอบคุณครับที่ร่วมกันเสนอความคิดเห็นนะครับบางทีนี่ผมก็ต้องฟังเนาะฟังหลายๆคนเนาะผู้ชมเสนอมาผมก็ต้องฟังนะครับเพราะว่าไม่ฟังผู้ชมแล้วจะฟังใคร นะครับโอเคเดี๋ยวผมใช้เมาส์สีดำหรือเอาสีขาวดีพี่สีดำนะสีดำเดี๋ยวลองดูนะเกมก็เดินกันไวนะถือว่าคู่นี้เดินไวนะเดินแบบไม่น่าเบื่อเลยใส่กันตุบตับตุบตับตุบตับตานี้เป็นตาของยอดเซียนจิมมี่นะจะเดินอะไรเห็นไหมฮะมันเป็น2ติดอย่างที่ผมบอกนะครับขุนตัวเนี้ยมันมาติดม้าตัวนี้แล้วม้าตัวนี้ก็ติดเรือ แต่ว่าจะแก้ได้หรือเปล่าดูก่อนนะดูการแก้ของยอดเซียนจิมมี่นะครับ ยอดเซียนจิมมี่แก้โดยการเดินเรือมาจับม้ากินตัวนี้นะครับอาไก่ทอดมีม้ามีขุนกินม้าได้ มาสรุปตัวครับเป็นเม็ดสู้ม้าครับโอ้ยโทษทีครับโทษทีโทษทีโทษทีนี่ครับเป็นเม็ดตัวนี้สู้กับม้าตัวนี้นะครับตอนเนี้ยเม็ดเบี้ยสู้ม้าแต่ว่าอาไก่ทอดปล่อยให้กินเบี้ยนะฮะวางกับดักไว้จะเดินเม็ดไปสอดไส้คาราเมลที่ตำแหน่งชอชิงสี่ครับตรงนี้ครับยอดเซียนจิมมี่คิดอยู่ครับกินดีไหมเอ๊ะบางทีมีตาที่จะรุกเปลี่ยนไหมอะไรประมาณนี้นะฮะเรามาคิดกันดูครับถ้าเกิดกินเนี่ยถ้าเอาเรือมากินตรงเนี้ยอาไก่ทอดก็จะเดินเม็ดตัวนี้ไปที่ตรงนี้ค่อมม้าค่อมเรือเราต้องคิดว่าถ้าโดนค่อมถ้ากินไปแล้วเนี่ยจะแก้ได้ไหมถ้าแก้ไม่ได้ก็ไม่ต้องกินนะครับตรรกะง่ายๆนะครับ <coughs> ไอโอนมา20เนี่ยขอบคุณครับผมครับพี่แจ็คบอกกินเบี้ยดีพี่แจ็คแชร์ให้ผมหน่อยพี่ผมแชร์ไม่ได้เลย สถานการณ์ตอนนี้นะครับเป็นม้าเบี้ยสู้เม็ดนะครับเอ้ยเป็นม้าสู้เม็ดเบี้ยนะครับ ตามหลักแล้วเนี่ยมันเล่นกันได้อยู่นะม้าเม็ดเบี้ยสู้กันได้อยู่เม็ดกับม้าเนี่ยศักดิ์ศรีเท่ากันนะเอาจริงๆเนี่ยบางทีแลกกันได้นะครับในบางจังหวะนะและโอกาสอยู่ที่สมรภูมิรบตอนนั้นเป็นไงนี่ยอดเซนจิมมี่ตัดสินใจกินซะเลย ตีรุกเปลี่ยนหนึ่งทีเดินขุนเข้ามาติดกินเรือครับยอดเซียนจิมมี่ทิ้งม้าครับจะทิ้งม้าหรือเปล่าไปกินเบี้ย3ตัวก็คุ้มนะครับนี่ครับอาไก่ทอดบอกไม่เอาขอกินฟรีไม่ขอแลกครับเดินเรือไปกดจะกินฟรีครับเก็บเม็ดไว้เล่นเกมเริ่มมาแล้วครับยอดเซียนจิมมี่จะทำยังไงฮะเพราะว่าถ้าเกิดโดนเรือกินลุกมีเบี้ยขาดอยู่นะครับเบี้ยตัวนี้ขาดนะครับเดี๋ยวเรือกินลุกแล้วเบี้ยตัวนี้จะขาดนะครับ ยอดเซียนจิมมี่ตัดสินใจเดินขุนหรือเปล่า เดินเบี้ยเดินขุนเดินอะไรดีฮะเพราะว่าเป็นจังหวะทำต่อเนื่องของอาไก่ทอด ยอดเซียนจิมมี่เดินขุนขึ้นมาติดจะกินเม็ดครับ ได้กินเม็ดกินเบี้ยโอ้ออกเจ้าๆนะแบบนี้น่าจะเสมอนะครับเต็มที่ก็น่าไล่เรือเบี้ยเทียมมาดูว่ายอดเซียนจิมมี่จะเอาอยู่ไหมนะฮะอาจได้เห็นปลายกระดานเรือเบี้ยเทียม อาไก่ทอดเดินเรือไปจับกินเบี้ยถ้ากินได้เสมอทันทีนะรูปนี้ยอดเซียนจิมมี่จะเดินเรือผูกครับเดินเรือผูกเอาไว้ฮะอาไก่ทอดบอกอ้าวถ้าอย่างนี้ก็จับอีกตัวก็ได้ฮะ ผมว่าเสมอนะรวบตัวครับเสมอครับโอ้ สนุกดีนะฮะเกมนี้